เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ก่อนครับพี่ ผมชื่อออมนะ เป็นพนักงานบัญชีธรรมดาธรรมดานี่แหละ ชีวิตผมวันๆก็อยู่แต่กับตัวเลข เอกสาร แล้วก็ห้องสี่เหลี่ยม ผมเป็นคนชอบความเป๊ะ เกลียดความวุ่นวาย และที่สำคัญคือผมเป็นคนขวัญอ่อนมาก แค่เสียงหมาหอนตอนดึกๆ ผมยังนอนไม่หลับเลย แต่วันนั้นผมเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เพราะงานศพที่ผมไปเป็นงานของไอ้เก่ง เพื่อนสนิทสมัยมัธยมของผมเอง มันตายโหงครับ ไอ้เก่งมันเป็นคนใจร้อน ชอบมีเรื่องมีราว วันเกิดเหตุมันไปกินเหล้ากับกลุ่มรุ่นน้อง แล้วเกิดคอมเมนต์กับโต๊ะข้างๆ โดนลุมแทงไปเกือบ 20 แผล สภาพศพคือเละจนหมอเย็บแทบไม่ติด ญาติต้องรีบเอามาทำพิธีแล้วสวดแค่ 3 คืนก็เผาเลย บรรยากาศในงานมันเลยดูหดหู่แล้วก็วังเวงผิดปกติ ไม่เหมือนงานศพคนแก่ที่ตายตามอายุขัย